โอ้นี่มันเดือนสามแล้วใช่ไหมเนี่ย เดือนสามแล้วใช่ไหม ฮะ แป๊บเดียวเนาะ โอ้ยใครเอามาหน่อย เมื่อคืนก็อยู่เกือบตลอดคืนเหมือนกันนะเรา นั่งอยู่ของมองอยู่คนเดียวเนี่ย โอ้คนเดียวนี่มันไม่สู้นะ พระเราเนี่ย พระเราก็ไม่สู้นะ ให้พรเสร็จอะไรเสร็จหายเงียบหมดเลยนะทำบุญ ที่บรรโพนเนี่ย ที่เจดีย์หลวงปู่เขียนเมื่อคืนเนี่ย มีการเทศรวมทั้ง เจ้าคณะภาคเก้าด้วยก็เป็น แปดกัน เทศหมดเวลาพอดีเลยตีห้า ไม่ให้เกินหนึ่งชั่วโมง แต่ละองค์แต่ละองค์ไม่ให้เกินหนึ่งชั่วโมง อ่า ปานนั้นก็ ปานนั้นก็เกิน เอ่อ เกินหนึ่งชั่วโมง อาจารย์ธีรศักดิ์อาจารย์ธีรศักดิ์เนี่ยฟาดไปชั่วโมงยี่สิบ อ่าอาจารย์เหลิมก็ฟาดไปชั่วโมงยี่สิบกว่า อาจารย์สามก็ชั่วโมงสิบกว่า อาจารย์ชินเท่าไหร่ไม่รู้พออาจารย์ชินขึ้นแล้ว มันใกล้สว่างแล้ว ไม่ได้เอาผ้าครองไปด้วย เลยกลับไป ได้ไปงีบน้อยนึง งีบน้อยนึงก็ไม่อยู่ตัวดอก นั่งรถมาเนี่ยเอาตลอดเลย ร่างกายนี่อ่อนแอร่างกายอ่อนแอมากเดี๋ยวนี้ ทรุดลงเสื่อมลงหมดแล้ว สังขารา ชรา คร่ำคร่าทรุดโทรมเสื่อมไปสิ้นไป ไม่มีอะไรอยู่คงที่ไม่มีอะไรอยู่เท่าเดิม อันนั้นก็เสื่อมอันนี้ก็เสื่อมอันนั้นก็เสื่อม ทุกสิ่งอยู่รอบข้างตัวเราเสื่อมไปหมดอันนั้นก็เสื่อมอันนี้ก็เสื่อมอันนี้ก็เสื่อม ถ้าจะคิดว่าเจริญก็คือเจริญในวัยที่มันเจริญแต่มันจะเสื่อมในวัยที่มันเสื่อม เพราะมนุษย์สัตว์เนี่ยมีอายุไข แม้แต่ต้นไม้เขาก็ยังมีอายุไข พืชพันธุ์สัตว์ทั้งหลายเนี่ยมีอายุไข ความยังไม่ถึงอายุไขมันก็ไม่เคยอยู่เท่าเดิมก็เปลี่ยนไปเรื่อยเปลี่ยนไปเรื่อยเปลี่ยนไปเรื่อย เปลี่ยนไปเรื่อยแล้ว ประกอบไปด้วยวัยเจริญมันก็เจริญขึ้น แต่ภาษาธรรมะท่านว่า แก่ไปเรื่อยแก่ไปเรื่อยแก่ไปเรื่อย ท่านไม่ว่าเจริญขึ้นนะท่านว่าแก่ไปเรื่อยแก่ไปเรื่อย แก่ตั้งแต่น้ำใสๆมาเรื่อยๆเป็นน้ำสีแดงๆเป็นก้อนเลือดแดงๆเป็นก้อนเนื้อ ท่านว่าแก่ไปเรื่อยแก่ไปเรื่อยแก่ไปเรื่อย ท่านไม่ได้ว่าหนุ่มไปเรื่อยหนุ่มไปเรื่อยนะท่านว่าแก่ไปเรื่อยแก่ไปเรื่อย เพราะอะไรเพราะอายุมันจำกัดเนี่ยสมมติอย่างอ้าวคนนี้ยังมากกว่าเก้าสิบปีเนี่ย เพราะฉะนั้นตั้งแต่ต่อมแรกเลยใสๆเนี่ยพุทธ ระยะเวลาหนึ่งนาทีสองนาทีห้านาทีสิบนาทีหนึ่งวันสองวันหนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์อาทิตย์ที่สามอาทิตย์ที่สี่ที่ห้าไปเรื่อยสิบห้าปีสิบหกปีสิบเจ็ดปี แก่ไปเรื่อยพอไปถึงเก้าสิบปีก็ ไปสั่นแหละเสื่อมแล้ว เสื่อมแล้วอันนู้นก็เสื่อมอันนี้ก็เสื่อมอันนั้นก็เสื่อม พอมาถึงตอนนี้เราจะดูเราจะเห็นชัดนะ เราจะเห็นว่าโอ้ร่างกายมันเสื่อมจริงเนาะ ใจผู้รู้เห็นว่าร่างกายมันเสื่อม ใจมันดูมันรู้ ทำโน้นจะทำนี่จะเดินจะโน้นจะนี่จะอะไรจะอะไรอ้าวร่างกายมันสนองไม่ได้แล้ว ร่างกายมันทำไม่ได้ โอ้นี่คราวนี้จะไปอินเดียไม่รู้จะไปขึ้นเขาคิชกูฏคิชกูฏไหวหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย ไปคราวที่แล้วเนี่ยก็โอ้ยหนักหนาสาหัสพอสมควร <laughs> ตึงขา ไม่หยุดนะเอาไปจนถึงเหมือนกันนั่นแหละไม่หยุด อ่า โอ้ ร่างกายบอบช้ำไม่ธรรมดามันนะ ขึ้นไปเรื่อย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 เกือบกิโลอ่ะ ขึ้นไปเรื่อยเนี่ยโอ้ยขาตึงเรื่อยตึงเรื่อยตึงเรื่อยตึงมีแต่เพิ่มความตึงเข้าไปเรื่อย ก็จะก็จะไปถึงไอ้ตรงสูงจุดสูงสุดตรงนั้นแหละ เออพอไปถึงตรงนั้นแหละก็หยุดหายใจได้แหละ <laughs> เดินไปสักหน่อยมันก็จะต่ำไปเรื่อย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 แล้วเสมอเสมอไปขึ้นอีกนนจะขึ้น จะขึ้นที่ พระคันธกุฎีนะจะขึ้นอีกเขาคิชกูฏนะ เขาคิชกูฏเมืองราชคฤห์ <coughs> ที่เขาคิชกูฏหนึ่ง ที่ทำทุกขกิริยาเนี่ย เขาเรียกอะไรที่ทำทุกขกิริยาเขาเรียกอะไร เขาเรียกอะไรนะ อยู่ใกล้ๆไปที่บ้านนางสุชาดาแล้วจะมองเห็นนะ เขาเรียกอะไรนะ ดงสริดงสริโอ้อันนี้ก็ตึงหนักธรรมดาเหมือนกันชันกว่าเขาคิชกูฏอีกนี่ ชันกว่าแต่ระยะมันใกล้กว่า แต่คราวที่แล้วไปเราไม่ได้ไป คราวนี้ไปคงไม่มีคงไม่ได้ไปหรอก คราวนี้ คราวนี้คงไม่ได้สมบุกสมบันอะไรเท่าไหร่หรอก แต่อย่างน้อยๆเขาคิชกูฏจะต้องจะต้องเขาจะต้องพาขึ้นแหละ ไปคราวนี้นะ มีผู้หลักผู้ใหญ่เข้าไปด้วย คงไม่ได้ไป ทั่วแล้ว ดูแต่ไปอินเดียก็ไปขึ้นสองสามเครื่องเที่ยวบินนะ จากนี้ไปลงมุมไบ มุมไบก็คือบอมเบย์แต่ก่อนนะชื่อเมืองบอมเบย์ เมืองเฉพาะเมืองเดียวเนี่ยตั้งยี่สิบกว่าล้านนะแขกนะ เฉพาะเมืองเดียวนะ <laughs> ตั้งยี่สิบกว่าล้าน ประชากรนะ โอ้ยแน่น เมืองอะไรคนเยอะแยะขนาดนั้น ลงมุมไบแล้วก็เที่ยวดูถ้ำ เป็นสำนักวิปัสสนาใหญ่เลยนะเป็นถ้ำไปคราวก่อนไปคราวที่แล้วเราก็ไปดู ที่หมอพาไปคราวที่แล้วก็ไปไปเที่ยวดู แต่ถ้ำไม่ค่อยงามเหมือนในชั้นใต้โรรา ถ้ำไม่ค่อยงาม เป็นถ้ำห้างถ้ำร้างๆถ้ำหินไม่ค่อยแข็งแน่น ที่เห็นที่แน่นที่แข็งแกร่งก็มีแต่โจ๊ะ เป็นเงือบเป็นเงือบเดินดูเดินดูยังไม่ทั่วถึงต่อกลับคืนทำมันเยอะเกิน เฉพาะพื้นที่อุทยานตรงนั้นนี่เขาบอกว่าทั้ง สิบกิโลเมตรคูณสิบกิโลเมตรคิดคิดดูสิมีเสือ เสือมันลงมาเอาคนเจ้าหน้าที่ดูแลทำอยู่ในนั้นนะเสือมันลงมาเอากิน เป็นพื้นที่กว้างมากซึ่งอยู่ไม่ไกลเมืองต่างหากนะอยู่ไม่ไกลเมือง อยู่ก็ติดติดกับเมืองมันอยู่ส่วนหนึ่งไปของมันสิบตารางกิโลเมตรบอมเบย์ เสร็จแล้วก็นั่งเครื่องจากบอมเบย์ไปเอารังกบาดอีก เพราะอาจารย์ใต้โลรามันอยู่เมืองเอารังกบาด นั่งเครื่องจากเอารังกบาดมาลงบอมเบย์ นั่งจากบอมเบย์มาลงเดลี หรือมาลงเดลีหรือพุทธคยาไม่รู้แหละ จะมาพุทธคยาน่าจะนั่งเครื่องเอ้ยน่าจะนั่งรถหรือยังไงไม่รู้นะ แต่ตอนกลับได้ยินว่าไปขึ้นเครื่องที่ เมืองอะไรนะเมืองหลวงเขาน่ะ เมืองอะไรเมือง ขึ้นเครื่องที่เมืองหลวง เมืองนั้นเจริญมากนะเมืองนั้นเจริญกับหมู่เลยนะเมืองนั้นนะ เนี่ยคิดไม่ออกเมืองอะไร เมืองเดลีเดลี เดลี เดลีเก่าเดลีใหม่ เมืองนี้เจริญกับหมู่เลย รถราถนนหนทางอะไรเจริญมาก ไป ไปไปสู้ไปสังเวชทั้งสี่ไม่ได้หรอกไปสังเวชทั้งสี่นี่มันระลึกเป็น สรณะจริงๆระลึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ที่ประสูติอย่างเงี้ยที่ตรัสรู้เนี่ย มันจะเป็นเหตุให้เกิดสลด สังเวชแท้ที่จริงสลดสังเวชก็คือ ทำให้เราเกิดปลื้มปีติ ทำให้เกิดความเลื่อมใสทำให้เกิดความศรัทธาทำให้จิตแน่น มั่นคงเบาสบายปลอดโปร่ง ถือว่าเป็นบุญอย่างหนึ่ง แค่แค่ชั่วพริบแค่ช้างกระดิกหูงูแลบลิ้นนะ พระพุทธเจ้าว่ากุลบุตรคิดถึงเราไปสังเวยไปกราบเราทำให้เกิดสังเวชใจ จะได้ไปสู่สุคติ ไปสู่สุคติ เพราะพื้นเพพื้นเพของใจตอนนั้นเนี่ยพื้นเพมันไม่เหมือนใจธรรมดาเลยมันเป็น ใจมันอ่อนมันนิ่มไปหมดมันเป็นแล้ว ตอนไหนตอนไหนที่มันไม่เป็นอ่ะดูมันมันแข็งกระด้างแต่ความรู้สึกของเราก็เท่าเดิมเหมือนเดิมนะ <coughs> ยังไปคราวที่แล้วนี่ก็ธรรมดาธรรมดา ตอนไปกับอาจารย์ที่จิรวัตรไปด้วยตอนนั้นโอ้ ไป ขึ้นอย่างแรงเลยที่สารวโนทยาน ที่ปรินิพพานนะ ปูอาสนะยังไม่เสร็จละ <laughs> ตึบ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 ขึ้นมาเลยไม่ได้ไม่ได้นึกคิดล่วงหน้าเลยแหละ แต่แต่ก่อนบางแห่งบางที่เนี่ยต้องนึกต้องคิด ต้องนึกถึงความนึกถึงความเมตตาของพระพุทธเจ้าเป็นกรณีพิเศษนึกจนเกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้นมา แท้ที่จริงเกิดปลื้มเกิดปิติเกิดยินดีมันไม่ใช่สลดเสียอกเสียใจเหมือนอย่าง ที่ชาวบ้านชาวเมืองเขา คิดถึงคนตายไม่ใช่แบบนั้น ไม่ใช่ เราก็ไม่รู้จะพูดยังไงเราพูดว่าโอ้มันเป็นปีติอย่างหนึ่งที่มันเกิดขึ้นปีติจนน้ำน้ำหูน้ำตาเลยอดไม่ได้กลั้นไม่ได้ อ้าปากจะสวดสวดไม่ได้แบะแบะแบะ ต้องปล่อยจ่ออยู่นั่นแหละ จนกว่ามันจะค่อยๆคลายไป ดูไปที่สภาพของใจมันไม่เหมือนสภาพใจธรรมดาธรรมดานี่คือสลดสังเวชสังเวชสังเวช สังเวช ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสกับสังเวชที่พวกเราพูดถึงสลดสังเวชมันคนละเรื่องกันเลยแหละคนละเรื่อง สลดสังเวชที่พวกเราส่วนมากเรามักจะมาระเพิงรำพันถึงความทุกข์สลดสังเวช ไป จากนั่งเครื่องจากเดลีกลับประเทศไทย นั่งเครื่องสองสามต่ออยู่ที่โน่น